สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวการติดตั้ง Yakima Windshield ขนาด ห้าสิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะนะว่าในชุดนี้มันมีอะไรบ้าง ก็คือจะมีแผ่นความยาว ห้าสิบสอง นิ้วตัวนี้ แล้วก็ล็อกตัวนี้สี่ตัวนะคะ ตัวขัน ตัวล็อก แล้วก็ตัวนี้เคลียร์แผ่น แผ่นพลาสติกที่เคลือบออกนะคะ ใส่ตัวล็อกนี้เข้าไป เลื่อนรูให้ตรง ใส่ตัวน็อตเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กด
อือฮึ กดแล้วมันจะบาน อืม
เรียบร้อย ทำอย่างนี้ทั้งสี่ตัวค่ะ
อือฮึ
ร้อยแล้วเราก็จะเอาขึ้นไปติดที่ข้างบนนะคะ
หนึ่ง
หยิบตัวเส้นตรงนี้นะคะ ตรงท้าย เสร็จแล้วก็ใช้ตัวอเลนคีนี่ค่ะ ตัวนี้เสียบเข้าไป ไข หมุนให้แน่นเลยนะคะ ประมาณนี้ ถอดออก แล้วก็ก่อนสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ให้เช็ดตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องติดสติกเกอร์ลงไป ท้ายสุดนะคะ ก็คือแกะสติกเกอร์ ตัวนี้ ออกมา แล้วก็แปะตรงนี้ ที่ตัวหลังคา กด เพื่อการลอยนะ คิดว่า ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่ามันคอนแทคกัน มันติดกัน ก็ นี่ก็คือทั้งหมดของการติดตั้ง wind fairing ของยากิมะจำนวนขนาด ห้าสิบสอง นิ้วสำหรับ Nissan Cube นะคะ ขอบคุณค่ะ